Hey, what's up guy? Today is um after tutorial advanced tutorial for After Effects and Cinema โฟร์ ดี นะครับ นะ เปิดตัวได้แม่งโคตรกาก <laughs> วันนี้ผม อ่ะลืมแนะนำตัวเองเลย ก็อยู่กับผม Zero Sonic นะครับ นะวันนี้ผมจะมาสอนทำอินโทรแบบ Advanced Tutorial กันอีกครั้งใน episode ที่ สาม แล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้จะแปลกไปกว่าเดิมแล้วก็ เอ่อ ยากไปกว่าเดิมคือ หนึ่ง เราต้องมีโปรแกรม ต้องใช้โปรแกรมนี้ด้วย Cinema โฟร์ ดี นะครับผม <coughs> สิ่งที่ผมจะสอนเดี๋ยวผมจะ เอ่อ เอาตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ดูตัวอย่างกันไปแล้วใช่ไหมครับ นะขั้นแรกเราต้องมีโลโก้ที่เป็นไฟล์ Illustrator ก่อน ส่วนวิธีทำนั้น เอ่อ จะเปิดดีปะวะ <coughs> อย่างแรกให้พวกคุณผู้ชมเปิด Photoshop ขึ้นมาก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้จะยากหน่อย ผมขอตัดไปที่โปรแกรม Photoshop เลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็อยู่ใน Photoshop กันแล้วนะครับ นี่สำหรับคนที่จะทำโลโก้นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ทำโลโก้ก็สามารถ เอ่อ ข้ามไปเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวนะ สมมติว่าเรามี เอ่อ อันนี้ก็ได้ นะครับผม ให้เราติ๊กที่ตรงนี้นะครับ ตรงเครื่องมี เครื่องมือ เครื่องไม่ใช่เครื่องมี มีน่าจะชื่อว่า Magic Wand มั้งครับ ให้ติ๊กตรงปุ๊บมันก็จะ mask เอาจุดพวกนี้ออกไปด้วย ไม่ใช่จุด mask ออกนะครับ ก็จะ mask พวกนี้แล้วก็คลิกขวานะครับ ไปที่ make work work path นะครับ แล้วกดโอเคไป แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ export แล้วก็ Path to Illustrator นะครับ กดโอเค อ่า ตั้งว่า ซี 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 หมายถึง Circle นะครับ อ่า ซึ่งผมสร้างไว้แล้วนะครับ ต่อไปมาที่ เอ่อ Cinema โฟร์ ดี นะครับ ส่วน Photoshop จะปิดไปเลยก็ได้ อ่า ที่ผมบอกว่าข้ามมาดูขั้นตอนนี้สำหรับคนที่ไม่อยากทำโลโก้นะครับ คุณจะ คุณผู้ชมจะสร้างคูปขึ้นมาก็ได้นะครับ อ่า แต่ว่าครั้งนี้ต้องใช้ปลั๊กอินนะครับของ Cinema Cinema โฟร์ ดี คือเอ่อ Nitro NitroBlast นะครับ อ่า ตัวนี้ พวกตัวนี้นะครับ ส่วนวิธีโหลดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยครับ ซึ่งมันคลิปของผมเองนะครับ เนี่ย อ่า ต่อไปถ้าคุณโหลดปลั๊กอินมาลงอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปที่คูปหรือไปที่โลโก้เดี๋ยวนะพิมพ์ก่อน ซี ซี อ่า ซี ซี นามสกุลจะเป็น เอ ไอ นะครับ หมายถึง Illustrator อ่า กดโอเค อ่า ปรากฏว่าจะเป็นลายเส้นนี้นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ add hyper nerve object นะครับ แล้วก็ไปที่ extrude nerve นะครับ แล้วก็ลากใส่ตรง เอ่อ ตรงนี้ครับ จะเป็นลูกศรลงครับ ปุ๊บ ก็จะเป็น สาม ดี ได้แล้วนะครับ ต่อไปคลิกที่ extrude nerve นะครับ แล้วก็ไปที่ plugin NitroBlast แล้วก็ NitroBlast main รอสักครู่นะครับ ส่วนตรง pitch ให้จาก สอง ให้เป็น ห้าสิบ อะไรวะเนี่ย จาก สอง ให้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบห้า หรืออะไรก็ได้นะต่อไปให้กด fracture นะครับ fracture กด fracture ปั๊บ มันก็จะทำการเหมือนการคล้ายๆการ render นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า เมื่อทำการ render เสร็จ Object เราจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ต่อไปถ้าเราจะไปเช็คว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้ ไปที่ตัวนี้ครับ main main piece นะครับ แล้วก็เข้า dynamic เห็นไหมว่ามันจะมี piece piece เป็นหลายๆชิ้นเลย อ่า ซึ่งหมายถึงหมายถึงว่า เนี่ย จะทำให้มันแตกเป็นชิ้นๆ ต่อไปให้ทำการ เอ่อ เอ่อ เซฟไฟล์นะครับ ไปที่ save หรือ save as นะครับ ก็ตั้งเป็น ซี ซี crack นะครับ crack หมายถึงแตกนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่พวก crack พวกลงเกมอะไรไม่ใช่นะ <laughs> crack ก็ได้ พวก crack อ่า cracked ก็ได้ ซี ซี cracked อ่า save แล้วก็ save นะครับ ต่อไปให้ทำการปิดโปรแกรมไปเลยครับ อ่า ส่วนคูปก็ทำเหมือนกันครับ ก็เข้าใน NitroBlast อ่า ก็ปลั๊กอินตัวนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ทำการ fracture ไว้เหมือนเดิมครับ โอเค เหมือนทำเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ปิดไปก่อนเลย ต่อไปมาที่มากันที่ After Effects นะครับ ซึ่งเราจะทำให้มันให้ไอไอ Object พวกนี้มันแตกได้ไง อ่า อย่างแรกเราต้องมี ปลั๊กอินตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอสร้าง Composition ก่อน Crack Logo แล้วกัน ต่อไป แล้วก็ Ctrl Y นะครับ เพื่อสร้าง Solid ขึ้นมา อ่า คราวนี้ผมขอเป็น อี ทรี ดี แล้วกัน กดโอเค ก็ไปที่ Effects Video Copilot แล้วก็ Element นะครับ แล้วก็ไปที่ Scene Setup นะครับ แล้วก็ Import ไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ ผมเซฟไว้ใน Intro นะครับ แล้วตั้งชื่อไฟล์ว่า ซี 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 crack นะครับ แล้วก็กด Open จะเป็น Object มาอย่างนี้นะครับ อ้าว ไอ้เหี้ย ทำไม Object กูเป็นรูงี้ เออ ช่างมันเถอะครับ ถือว่า fail แล้วกัน อ่า ไปที่ ต่อไปไปตรงนี้นะครับ ไปที่ Default Out แล้วก็ทำการใส่โคม อ่า หรือจะคุณผู้ชมจะใส่อะไรก็ได้นะครับ อ่า ส่วนนี้ผมจะใส่ เอ่อ Illuminate นะครับ ใส่ Default In แล้วก็เปลี่ยนสีจะเป็นสีอะไรก็ได้ อ่า ผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน แวบ โอเค แล้วก็เปลี่ยนข้างล่างอีกตรง เอ่อ ตรง Illumination นะครับ ก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน เราจะทำให้มันแตกยังไงเหรอ อ่า แล้วก็เดี๋ยวก่อน แล้วทำการกดโอเคไปก่อน แล้วก็ new camera new camera เนี่ยนะครับ อ่า แล้วก็ทำการนะ ต่อไปไปที่ อี ทรี ดี นะครับ ไปที่กรุ๊ปหนึ่ง เพราะว่าเหตุผลที่ต้องเป็นกรุ๊ปหนึ่ง เพราะว่าเนี่ย ซี ซี Crack มันต้องอยู่กรุ๊ปหนึ่งตลอดนะครับ เออ ทุกอย่างจะต้องอยู่กรุ๊ปหนึ่งตลอด ต่อไปพี่ไปที่ Particle Look นะครับ แล้วก็ไปที่ Multi Object แล้วก็ติ๊กถูก ไปที่ Display อ่า สังเกตว่า Object เราจะแตกแล้วนะครับ อ่า เป็นไง เท่เลยไหมล่ะ อ่า ต่อไปเราก็ทำการกำหนด Keyframe ยังไงก็ได้นะครับ Keyframe ผมกำหนดสองตัวนี้แล้วกัน ห้าสิบแล้วกัน เฮ้ย ศูนย์จุดห้าสิบ ดิ
Make you faint on sight, but she looks like
ห้าสิบ
Her lips so kissable.
แล้วก็ทำการกำหนดมุมกล้องได้ตามสบายเลย
I know she won't be good
กดตัว P เลย กำหนดเลย กำหนดมุมกล้อง แล้วก็
don't care, 'cause I know it's so rare
ปึ๊บ เอาสักห้าวิแล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็ทำการหมุนมันซะ แล้วก็ทำการซูมออก อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะกำหนดมุมกล้องเลยนะครับ อ่า ต่อไปมาที่ อี ทรี ดี มั่งนะครับ เมื่อเรากำหนดตรงนี้ ให้กดตัว U เพื่อเช็ค keyframe นะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดห้าศูนย์ แล้วก็กลับมาที่ ศูนย์ เหมือนเดิม อ๋อ แล้วก็จะไอโลโก้จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ easy ease เพื่อให้มัน smooth ขึ้น ปึ๊บ
Her looks, I assume they come with a price.
ไปเรื่อย
She's smiling, but that may just be a disguise. I wanna say hi, but I'm scared she'll kill me. Could we, will we, would she? Probably not. But I, I don't care, 'cause I know it's so rare for a guy like me to get a chance, see the
อ๋อ ก็จะ ก็จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูพรีวิวกันอีกที ปึ๊บ อ่า หรือจะไปปรับตรงที่อื่นก็ได้ ปรับได้หมดนะครับ ทั้ง rotation อ่า rotation ทั้ง scatter position noise เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ก็ปรับได้หมดนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถเอาไปเล่นไปทดลองทำกันได้นะครับ อ่า มันก็มีแค่นี้แหละ อ๋อ ปึ๊บ ก็ขอผมขอจบคลิปการสอนเอ่อทำ Intro Advanced Tutorial Episode ที่ สามเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเอ่อชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ